น้ำเวย์ที่เหลือจากกรีกโยเกิร์ตอย่าทิ้งทุกคนเอามาชงกับมัทฉะบอกเลยโคตรอร่อย อันนี้คือได้ความหอมของโยเกิร์ตนะ แล้วมันก็มีความเปรี้ยวๆหน่อยๆ คือบอกเลยแกแค่ใส่มัทฉะลงไปนะ แล้วก็คนให้เข้ากันแค่นี้ไม่ต้องเพิ่มไซรัปไม่ต้องเพิ่มความหวานใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ามันอร่อยแล้วว่าและพูดเลยนะถ้ากินสิ่งนี้ตอนเช้านะทุกคน โอ้โห ปุ๊ดปาดค่ะ เพราะว่าเขามีน้องจุลินทรีย์ดีๆ ที่ไปช่วยกระตุ้นลำไส้ของเราด้วยทุกคนบวกกับตัวของมัทฉะนะ ที่มันแบบว่าทำให้เรากระปรี้กระเปร่าทั้งวันได้ประโยชน์ทีเดียวสองเด้งเลยทุกคน ตัวมัทฉะเราก็จะใช้มัทฉะคลาสสิกนะคะของ เค ซี Interfood อันนี้เป็นซองที่สามแล้วนะที่ซื้อมากินนะทุกคน เพราะว่าราคาไม่เวอร์รสชาติดีแล้วก็ตีแตกง่ายมากโอ้อันนี้นะดิฉันจะใช้วิธีปั่นนะเร็วดีหรือไม่ก็เขย่าเขย่าก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกเลย จริงๆชอบปั่นเพราะว่าพอปั่นปุ๊บเนี่ยตัวของน้ำเวย์มันจะตีเป็นฟองนมขึ้นมาเลย มันจะนุ่มมากแล้วมันจะหอมละมุนแบบกินอร่อยสุดๆอะทุกคนเออลองไปทำดูแล้วกันไม่อยากบรรยายมากเลยเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันโม้พอปั่นเสร็จก็แค่เติมน้ำแข็งลงไปเท่านี้ก็จะเย็นชื่นใจ